ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็จะให้พี่ตุ๊กตาได้แนะนำตัวนะคะในฐานะที่เป็นนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 51 ค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อคณิษฐานะคะ ปวงสว่างค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ๊กตาค่ะ
ค่ะ พี่ตุ๊กตาทำไมถึงมาเรียนครูสมาธิในรุ่นนี้คะ
พอดีพี่เป็นจิตอาสาอยู่ที่นี่นะคะ ก็มาช่วยงานอยู่ที่นี่ร่วม10 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดนะคะ
อืม
ช่วงที่โควิดนะจะไม่มีครูสมาธิแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมาเปิดใหม่ก็ตั้งใจอยากจะเป็นนักเรียนแล้วต้องเป็นนักเรียนคนแรกด้วยค่ะ
อ่า ก็คือ ว้า วสาธุค่ะ แล้วพอได้เริ่มเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างได้อะไรบ้าง
<laughs> รู้สึกนะคะ อันดับแรกคือได้กัลยาณมิตรที่น่ารักมากเลยอบอุ่นมากเลยตอนแรกๆก็
อืม ค่ะ
ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันใช่ไหมคะพอเนี่ยใกล้จบแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
ทุกคนน่ารักมากเลยใช่ผูกพันแล้วพอถึงเวลาจะจบแล้วก็ยังคิดถึงยังอยากอยู่อ่าฮะ
ผูกพันใช่ไหมคะ ค่ะ เอ้ย <laughs> คิดถึงกัน แล้วในเรื่องของการเรียนการสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อล่ะคะที่เรามานั่งเรียนตลอดระยะเวลา6 เดือนเราได้อะไรจากในสิ่งที่หลวงพ่อสอนบ้าง
ค่ะ ก็ทำให้เรา มีสมาธิดีขึ้นนะคะการหลับ
อืม
ทำให้เราตอนนี้คือ4 ทุ่มเนี้ย
ไปแล้วหลับแล้ว
ไปแล้วหลับแล้วรู้สึกเริ่มง่วงแล้ว
หลับอย่างลึกอย่างสบายด้วยอา
ใช่ค่ะหลับลองลึกฝันหรือเปล่าเนี่ยฝันก็จำไม่ได้ค่ะเพราะมันลึกมาก <laughs>
อ่ะ อานะคะก็แสดงว่าในการได้เรียนได้ศึกษาได้นั่งสมาธิทุกวันพี่ตุ๊กตาก็คือได้สิ่งกลับไปคือได้การผ่อนคลายได้การหลับสบาย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นประโยชน์ของ
ใช่
การทำสมาธิ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คิดว่าพอเรามาเรียนจบแล้วเนี่ยอยากจะไปบอกต่ออะไรกับคนที่เขามาเจอเราณตอนนี้ไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะเวลาเจอใครก็บอกว่า มา
ต้องมา
ชวนมาที่ธรรมสถานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอแล้วก็
<laughs>
เหมือนกับว่าคือเขาก็คงจะเห็นเรา ม
มีการเปลี่ยนแปลงอืม
ี ใช่เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
ก็อาจบางครั้งก็อาจจะดูแบบว่า สุขุมขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาแสดงว่าในการเรียนสมาธิพี่ตุ๊กตาได้ในเรื่องของความอ่อนโยนขึ้น
ค่ะ
ด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเรียกว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของสมาธิมีเยอะมากเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
12ข้อด้วยกัน
ใช่ค่ะ
พี่ตุ๊กตาก็คือได้ไปเยอะเลยค่ะแต่สิ่งที่หลายๆคนสัมผัสได้คือการเปลี่ยนแปลงของตัวเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อานะคะขอบคุณคุณตุ๊กตามากค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ